ดูดวงชาวราศีพฤษภ ยักษ์เขียวถาม ถ้าถูกรางวัลที่1จะเอาไปทำอะไร ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดท่านจะเอาไปทำอะไรยักษ์เขียวถาม ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นดวงชะตาชิงไหวชิงพริบ ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งม้าพยอง ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมันบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งชาลอตให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จดวงชะตาของท่านฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาเตรียมตัวจัดหนักจัดเต็ม มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว สิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง เพราะฉะนั้นคิดให้ดีว่ารางวัลที่หนึ่งได้มาแล้วจะเอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไรบอกคอมเมนต์บอกกล่าวกัน ในโชคชะตาของท่านแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมคิดให้ดีให้รอบคอบเพราะว่าเงินมันมีจำกัดใครจะถูกกันบ่อยๆคงเป็นไปไม่ได้ นะผมในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูตกตำแหน่งไฮประเพน นะผมเองมันลูกรักทวยเทพยักษ์เขียวถึงถามมาไงล่ะ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น ดวงชะตาจะเปิด ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะนั้นมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ ใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ครับ ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาในเมื่อราชสีห์มานอนซบตักท่านแล้วท่านจะมีบุญกุศลวาสนาจงนำสิ่งนั้นไปต่อยอด คุณงามความดีและเทพเทวดาจะดลบันดาลส่งดวงแก้วมณีสมบัติโลกมนุษย์ให้แก่ท่าน โชคชะตาท่านได้เอื้อมเงินนะครับได้เอื้อมมือนะครับโทษทีเอื้อมมือนะครับไปคว้าเงินเอาไว้นะครับอีกนิดเดียวท่านจะได้คว้าเงินคว้าทอง นะผมดวงชะตาตกตำแหน่งได้รับถ้วยทองออกรถใหม่ป้ายแดงมินิคูเปอร์ลัมโบกินีนะครับผมรถเบนซ์เฟอร์รารี่นะครับผม BMW นะครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาระวังลื่นหกล้มเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับใครบางคนจะเข้ามาขัดขวางซ่อนเร้นเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน การที่ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ก็คนมันจะเฮงคนมันจะปังอ่ะ คนเกิดราศีพฤษภมันเป็นแบบนี้อ่ะคนมันจะรวยอ่ะจะทำไมอ่ะ ครับผมด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านจะมีรายได้สูงเป็นพิเศษแต่แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงนะ เหนื่อยหน่อยแต่รวยเอาไหม หรือว่าไม่เหนื่อยไม่มีงานเศร้าใจอย่างนั้นไม่เอานะเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งถูกใจให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ
สำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตคุณจะพบกับโอกาสใหม่ๆ และความท้าทายที่จะช่วยพัฒนาตัวคุณในหลายๆ ด้าน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน แต่ก็อาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางประการด้วยเช่นกัน ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ หรือได้รับความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนี้เป็นโอกาสดีในการแสดงความสามารถและสร้างผลงานที่โดดเด่น อย่างไรก็ตามคุณอาจรู้สึกกดดันเล็กน้อย เนื่องจากความคาดหวังที่สูงขึ้นให้เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และทำงานอย่างรอบคอบ ช่วงกลางเดือนคุณจะพบว่าตัวเองกำลังทำงานร่วมกับทีมใหม่ หรือต้องประสานงานกับแผนกอื่นๆมากขึ้น ทักษะการสื่อสาร และการทำงานเป็นทีมของคุณจะถูกทดสอบแต่นี่ก็เป็นโอกาสดีในการสร้างเครือข่าย และเรียนรู้จากผู้อื่น ปลายเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายการทำงาน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อตำแหน่งหรือหน้าที่ของคุณให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และมองหาโอกาสในการพัฒนาตัวเองจากสถานการณ์ใหม่ๆ สำหรับผู้ที่กำลังหางานเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์โอกาสในการได้งานที่ตรงกับความต้องการของคุณมีสูง โดยเฉพาะในช่วงกลางถึงปลายเดือน คำแนะนำสำหรับการทำงานในเดือนนี้คือให้เน้นการพัฒนาทักษะการสื่อสาร และการทำงานเป็นทีมเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และพร้อมปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงความยืดหยุ่น และทัศนคติเชิงบวกจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงานได้ดียิ่งขึ้น ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบสำหรับชาวราศีพฤษภแม้ว่าจะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้แต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เช่นกัน ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นโบนัสพิเศษ หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษ อย่างไรก็ตาม ให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายและอย่าด่วนตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่ไม่แน่ใจ กลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านรถยนต์ หรือสุขภาพของคนในครอบครัวให้เตรียมเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน และพิจารณาทำประกันเพื่อลดความเสี่ยงทางการเงินในระยะยาว ปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการลงทุน หรือเพิ่มรายได้แต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินอาจเป็นประโยชน์ในการวางแผนการเงินระยะยาวสำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบการจัดการหนี้อย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นในอนาคตคำแนะนำสำหรับการเงินในเดือนนี้คือให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดตั้งงบประมาณและพยายามควบคุมการใช้จ่ายให้อยู่ในกรอบที่วางไว้เน้นการออมและการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำและอย่าลืมเผื่อเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน ด้านยอดค้าขายสำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายยอดขายอาจมีความผันผวนบ้างแต่ด้วยกลยุทธ์ที่ดีและการปรับตัวที่รวดเร็วคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ ช่วงต้นเดือนยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อยแต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปนี่เป็นโอกาสดีในการทบทวนกลยุทธ์การตลาดและปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณการสำรวจความต้องการของลูกค้าและการรับฟังข้อเสนอแนะจะช่วยให้คุณพัฒนาธุรกิจได้ดียิ่งขึ้น กลางเดือนคุณอาจพบกับโอกาสใหม่ๆในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางการขายอาจมีการติดต่อจากพันธมิตรทางธุรกิจ หรือลูกค้ารายใหญ่ ให้พิจารณาข้อเสนออย่างรอบคอบและอย่ากลัวที่จะต่อรองเพื่อผลประโยชน์ของธุรกิจคุณ ปลายเดือนยอดขายจะเริ่มปรับตัวดีขึ้น โดยเฉพาะหากคุณได้ปรับกลยุทธ์ และพัฒนาสินค้าหรือบริการตามความต้องการของตลาด การทำการตลาดออนไลน์ หรือการจัดโปรโมชั่นพิเศษ อาจช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดี ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับการทดสอบ และพัฒนาไปอีกขั้น ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่ของคุณอาจรู้สึกว่ามีความเครียดหรือความกดดันจากภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ อาจเป็นเรื่องงานนอกครอบครัวหรือความรับผิดชอบอื่นๆ ที่เข้ามาแทรกแซงนี่เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้แสดงความเข้าใจและสนับสนุน ซึ่งกันและกันการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของคุณกลับมาสดใสอีกครั้งคุณอาจรู้สึกใกล้ชิดกับคู่ของคุณมากขึ้น และมีความเข้าใจกันลึกซึ้งยิ่งขึ้นนี่เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันเช่นการไปเที่ยวพักผ่อนสั้นๆ หรือการเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ร่วมกันการใช้เวลาคุณภาพด้วยกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์และสร้างความทรงจำดีๆในช่วงปลายเดือนคุณอาจพบว่าตัวเองและคู่ของคุณกำลังคิดถึงอนาคตร่วมกันมากขึ้น อาจมีการพูดคุยเกี่ยวกับการวางแผนระยะยาวเช่นการแต่งงานการมีบุตร หรือการชี้อาบ้านการเปิดใจคุยกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับเป้าหมาย และความฝัน ร่วมกันจะช่วยให้คุณเข้าใจกันมากขึ้นและมีวิสัยทัศน์ร่วมกันสำหรับอนาคต คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้คือให้ความสำคัญกับการสื่อสาร ที่มีประสิทธิภาพรับฟังความรู้สึก และความต้องการของอีกฝ่ายและอย่าลืมแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอย่างสม่ำเสมอการให้เวลาคุณภาพแก่กันโดยไม่มีสิ่งรบกวนจากภายนอกจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนอกจากนี้การเรียนรู้ที่จะยอมรับและเข้าใจความแตกต่างของกันและกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองคุณจะรู้สึกมั่นใจ และมีเสน่ห์มากขึ้น ซึ่งจะดึงดูดคนรอบข้างให้สนใจคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบคุณอาจพบคนที่มีความสนใจคล้ายกันและเกิดความสนใจซึ่งกันและกันอย่าลังเลที่จะเริ่มต้นบทสนทนาและทำความรู้จักกับคนใหม่ๆช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณอาจได้พบกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ อาจเป็นคนที่คุณรู้จักมานานแล้ว แต่เพิ่งมองเห็นในแง่มุมใหม่ หรืออาจเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาในชีวิตคุณอย่างไม่คาดฝันให้เปิดใจ และให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักคนนี้มากขึ้น แต่ก็อย่าเร่งรีบจนเกินไปให้เวลากับการสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปในช่วงปลายเดือนคุณอาจเริ่มรู้สึกชัดเจนขึ้นว่า ต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี่เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนเป้าหมาย และความต้องการของตัวเองอย่ากลัวที่จะตั้งมาตรฐานสูงสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณแต่ก็อย่าลืมที่จะยืดหยุ่น และเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ด้วยคำแนะนำสำหรับคนโสดในเดือนนี้คือให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่คุณรักความมั่นใจ และความสุขที่แท้จริง จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณอย่ากลัวที่จะแสดงความสนใจเมื่อคุณพบคนที่ถูกใจ แต่ก็อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วยการเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับการอยู่คนเดียว ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะทำให้คุณไม่รีบร้อนเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมเพียงเพราะกลัวความเหงา